สวัสดีครับในวันนี้มีเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับฟังนะครับ หลังจากที่มีข่าวร้อนแรงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่คริสเตียโนโรนัลโดออกไปให้สัมภาษณ์ทิ้งบอมสโมสรกับเพียร์สมอร์แกนทางช่องทอล์กทีวีในหลายหลายประเด็นที่ทำให้สร้างความไม่พอใจกับหลายๆฝ่าย โดยคำให้สัมภาษณ์นั้นส่วนใหญ่แล้วจะมุ่ง
ประเด็นตรงมาที่สโมสร
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องภายในสโมสร และผู้จัดการทีมคนปัจจุบันอีริกเทนฮากและส่วนใหญ่
และล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมายกเลิกสัญญา
คริสเตียโนโรนัลโดแข้งวัย 37 ปี โดยการแถลงจากทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ระบุว่าคริสเตียโนโรนัลโด จะอำลาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยข้อตกลงร่วมกันโดยให้มีผลทันที ส่วนทางสโมสรขอขอบคุณสำหรับผลงานอันยิ่งใหญ่ของคริสเตียโนโรนัลโดตลอดช่วงเวลาที่อยู่โอลด์แทรฟฟอร์ด ด้วยผลงานการยิงประตู 145 ประตูจากการลงสนาม 346 นัด และทางสโมสรขออวยพรให้คริสเตียโนโรนัลโดและครอบครัวจงโชคดีสำหรับอนาคต ส่วนทุกคนที่อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังคงมุ่งเน้นไปที่การเดินทางทำงานเพื่อพัฒนาไปข้างหน้าภายใต้อีริกเทนฮากและจะทำงานร่วมกันเพื่อนำความสำเร็จกลับเข้ามาสู่สโมสรอีกครั้ง และหลังจากนั้นคริสเตียโนโรนัลโดได้ออกแถลงอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากที่เราได้ทำการหารือร่วมกันก็ได้ข้อตกลงที่จะยกเลิกสัญญาก่อนกำหนด แต่ผมอยากจะบอกว่าผมยังรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและรักแฟนบอลเสมอ ซึ่งมันไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แต่ผมเองก็รู้สึกว่าถึงเวลาที่ผมจะต้องออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ ผมขออวยพรให้ทีมประสบความสำเร็จตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้และในอนาคต และนี่คือคำแถลงอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคริสเตียโนโรนัลโดที่เขาพร้อมทั้งยืนยันว่ายังรักสโมสรและแฟนบอลตลอดไปถึงแม้ว่าจะอำลาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปตลอดกาล หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวออกมาจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวดังได้ออกมาเผยข้อมูลแหล่งข่าววงในว่าตระกูลเกลเซอร์เตรียมวางแผนที่จะขายสโมสรและเริ่มมีการเปิดฉากเจรจากับกลุ่มทุนอื่นๆแล้ว